สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับพี่แอนคนเดิมนะคะ เรื่องราวชีวิตพยาบาลในอเมริกาที่พวกเราสนใจและติดตามกันมา คราวนี้มีอะไรเอ่ย คราวนี้พี่แอนมาเป็นซีรีส์ค่ะ ซีรีส์เกี่ยวกับอะไรน่าไม่ใช่ซีรีส์เกาหลีนะคะ เป็นซีรีส์ของพยาบาลไทยในอเมริกาค่ะ เราก็จะมาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยที่พี่แอนได้ไปขอสัมภาษณ์มาเนี่ยเขาตอนนี้ทำงานอะไรกัน เป็นพยาบาลประเภทไหน พยาบาลประเภทไหนมีทั้งอะไรดีล่ะ พยาบาล อี อาร์ พยาบาล โอ อาร์ หรือพยาบาลไตเทียมอย่างพี่แอน หรือว่าจะเป็นพยาบาล ที่อยู่ nursing home เรามีหลากหลายสาขากันค่ะที่นี่ พี่แอนได้ไปคุยไว้หลายคน คราวนี้เนี่ย คนแรกที่พี่แอนได้ไปเจอตัวมา เรียกได้ว่าเจอตัวเป็นๆ หลังจากที่ไม่ได้คุยกันมา หลังจากที่ไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่รู้จักกันเมื่อหลายปีแล้ว คราวนี้พี่แอนได้ไปเจอตัวมาแล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์มาสดสดร้อนร้อนๆเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้เอง แล้วเราจะได้รู้กันค่ะว่า การที่เราจะต้องเตรียมเอกสารเพื่อที่จะขอรับอนุมัติให้สอบ เตรียมตัวอ่านหนังสือ ตอนที่ไปสอบ แล้วจนถึงวันที่ไปสัมภาษณ์งานเริ่มเขียนเรซูเม่เป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมกันค่ะ
วันนี้ก็จำได้ว่าเดี๋ยวจะไปเริ่มทำงานละเพราะได้งานละแต่ว่าเรายังไม่คุยถึงเรื่องงานเรามาคุยถึงเรื่องสอบก่อน แล้วตอนที่เปรี้ยวสอบเอาเริ่มตอนสมัครดีกว่าตอนสมัครเนี่ยใช้เวลาขั้นตอนนานไหม
อ่าเริ่มสมัครเหรอคะ
ใช่
ใช้เวลาทั้งหมดช่วงโควิดด้วยรวมประมาณแปดเดือนสิบเดือน
นานเหมือนกันนะ
สิบเดือน
สิบเดือน
ใช่ขั้นตอนเอกสารเข้าบอร์ดนี้รวมสิบเดือน
อืม
แล้วก็นับจากบอร์ดได้เลข เอ ที ที เพื่อจะลงสอบก็ประมาณ ไม่ถึงไม่ไม่ถึงสองอาทิตย์
อืม
ค่ะ ประมาณสิบเดือนถ้านับรวมๆแล้ว
ก็พอสมควรเนาะแล้วแล้วตอนที่ตอนที่ทำเอกสารนี่คือแปลว่า ย้ายมาอยู่นี่แล้วแล้วถึงค่อยทำ
ก็ทำสองรอบนะคะ ตอนแรกทำที่ไทย เอ่อเพื่อจะลงบอร์ดของฟลอริดา แต่ทีเนี้ย เอ่อภาษาอังกฤษมันเปลี่ยนจากตั้งใจว่าจะสอบโทอิคที่นี่ ทีนี้เขางดไม่มีสอบแล้วเราก็เลยเลือกไปลงอีกบอร์ดหนึ่งที่ไม่เอาภาษาอังกฤษ
อือฮึ อืม
ก็คือเราเลือกบอร์ดฮาวาย
อ๋อเดี๋ยวนะต้องต้องต้องอธิบายนิดนึงเพราะว่ามันจะมีอ่าคนฟังที่อาจจะไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมเปรี้ยวถึงได้แบบเลือกสอบที่อื่นได้ทั้งๆที่พี่แอนบอกมาตลอดว่าอ่าเราจะต้องไปสอบที่อ่านิวยอร์กกัน
อืม
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเปรี้ยวมีแฟนแล้วก็แต่งงานย้ายมาอยู่ที่นี่เปรี้ยวก็เลยมีสถานะที่สามารถมีอ่า Social Security Number แล้วก็จะสามารถสอบที่ไหนก็ได้เลือกได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไหนที่ไม่ไม่ได้มีสถานภาพแบบนั้นก็จะต้องยังคงสมัครสอบของนิวยอร์กเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวจะว่างงกันว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ถึงกลายเป็นสอบที่ฟลอริดาหรือว่าสอบที่อื่นกันโอเค
ใช่
แล้วตอนตอนที่เตรียมตัวเนี่ยต้องทำยังไงพอพอเริ่มสมัครก็เริ่มเก็บกวาดหนังสือกองตรงหน้าต้มน้ำกิน
ใช่ใช่ ใช่
อาบน้ำนอนอะไรอย่างนั้นเลยไหม
เอาไปนอนใต้หมอน
<laughs> เหมือนสมัยเรียนหนังสือไหมแบบว่านอนหมุนนอนเขาเรียกนอนหนุนแทนหมอนอ่า
นอนหนุนหมอน ค่ะก็ใช่ระหว่างนั้นน่ะก่อนหน้านั้นที่มาอยู่ใหม่ๆก็เตรียมทุกอย่างเพราะว่าเรารู้ว่าตัวเองจะต้องมาสอบพยาบาลที่นี่เนาะก็หนังสือที่มีเอกสารที่มีเข้าเว็บไซต์อื่นๆตามเพจอื่นๆจดรายละเอียดที่เราไม่รู้หรือไม่เข้าใจจดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ อืม
แล้วก็
ใช่ไหมเพราะมันอ่านลอยๆไม่ได้
ใช่อ่านลอยๆไม่ได้เพราะเราต้องการเข้าใจด้วยแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จบเป็นภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาไทยเพราะจะทำให้เราคุ้นเคยค่ะ
ใช่ จดรู้เรื่องไม่รู้เรื่องคือฉันรู้เรื่อง <laughs> ฝรั่งมาอ่านอาจจะแบบมันเขียนอะไรของมันวะอะไรอย่างเงี้ยคือขอโทษที่ฉันรู้เรื่องก็จบแล้วค่ะไม่เป็นไร
ใช่ฉันรู้เรื่องคนเดียว ใช่นั่นแหละค่ะหลังจากนั้นก็เอ่อพอได้ลงบอร์ดของฮาวายแล้วเนาะก็ได้เข้ากลุ่มของ
<laughs> ไฮโซวางแผนจะไปย้ายไปอยู่ฮาวายเหรอคะ
โดยส่วนตัวแล้วชอบชอบทะเลก็เลยเลือก
งั้นเดี๋ยวเราเก็บเงินกันเดี๋ยวเราเก็บเงินกัน
แล้วเราเลือกเราเลยลงเลือกเลือกฮาวายแต่โอกาสการสอบของฮาวายให้แค่สามครั้ง
ก็เหมือนฟลอริดา
รู้ ใช่เหมือนฟลอริดา
ฟลอริดาให้สอบสามครั้งเหมือนกัน
แต่เรารู้ไงว่าเรา <laughs> ต้องได้ครั้งนี้แหละ
เราจะไม่รอจนถึงสามครั้ง
ใช่เราจะไม่รอ
เราไม่มีเงินขนาดนั้น
เราเราแก่แล้ว <laughs> พอแล้ว
<laughs> เราอายุเยอะแล้วเราไม่มีเงินขนาดนั้นเราเสียใจหลายรอบไม่ได
ใช่ เออ้ใช่
อ่า
เราพร้อมที่จะสู้ครั้งเดียวแล้วผ่าน
เออได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยคิดกันอย่าเพิ่งเหมือนเหมือนอย่างที่พี่แอนเคยบอกทุกคนเสมอว่าอย่าเพิ่งไปคิดว่าถ้าตกจะทำยังไง อย่าเพิ่งคิดยังไม่ตก
เออยังไม่ได้เริ่ม
ยังไม่ถึงวันนั้นเลย เอาไว้ตกก่อนแล้วค่อยมาดูว่าเราจะทำเอกสารยังไงแล้วจะอ่านหนังสือยังไง ณวันนี้สำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นจะอ่านหนังสือ อย่างที่เคยบอกไปหลายๆครั้ง อย่าคิดว่าตกแล้วจะทำยังไง อย่าคิดว่าถ้าสอบได้แล้วจะหางานได้ไหม ถ้ายังไม่มีแม้กระทั่งผลสอบที่บอกว่าสอบผ่าน ยังไม่มีใบประกอบวิชาชีพในมือ อะไรก็ทำไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเขาเรียกนะ
ใช่ อย่าไปคิดเกิน
กระต่ายตื่นตูมใช่ไหมเออ
ใช่ เอาตรงเนี้ย
ทีละขั้นทีละขั้น แล้วอย่างนี้นะ เปรี้ยวก็จะมีสถานการณ์เหมือนพี่คือ แต่แต่ของพี่จะแย่กว่าเปรี้ยว เพราะว่าพี่แอนไม่ได้เป็นพยาบาลมาเป็นชาติ เปรี้ยวยังเป็นพยาบาลบ้าง ถึงแม้ว่าจะเป็นพยาบาลห้องผ่าตัด
อืม
อย่างน้อยมันก็ยังได้ได้มองเห็นคนไข้ ได้เอาสิ่งที่แบบว่า so simple ยังได้เห็นว่า vital sign คนไข้มันเป็นยังไง แล้วเวลาแบบว่า crisis เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไง
อืมนึกภาพออกได้เร็ว
พี่อะคือไม่เห็นอะไรเลย ชีวิตคือแบบไม่ได้เป็นพยาบาลมาณวันนั้นวันที่สอบปี สองพันสิบเจ็ด พี่เรียนจบมา สิบเก้า ปี ไม่ได้เห็นคนไข้มาเป็น สิบ สิบ ปี แล้วตอนที่เปรี้ยวเริ่มต้นทำ แบบหยิบหนังสือมาอ่าน คิดยังไงทำยังไงให้แบบ ฉันต้องทำได้ ทำยังไงให้มีกำลังใจทำยังไงให้ให้ไม่ท้อ
อย่างแรกคือเรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรใช่ไหมเพราะสอบให้ได้สอบให้ผ่านเพราะโอกาสในการสอบให้ได้แค่สามครั้งแต่ครั้งแรกเราตั้งใจว่าเอาครั้งแรกเหนื่อยครั้งเดียว
อือฮึ
ทีนี้ก็เขียนโพสต์อิติดที่ต่างๆให้กำลังใจตัวเองมองเห็นแล้วก็โอเค
เขาเรียกอะไรนะร่ายมนต์
ใช่
สะกดจิตตัวเอง
สะกดจิตตัวเองฉันต้องเป็น USRN ในวันเนี้ย
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มอ่านหนังสือ คือให้หลังจากได้ เอ ที ที ก็ใช้ให้โอกาสตัวเองอ่ะสามเดือนครึ่งในการเตรียมตัวเพราะ
อือฮึ
เอาความชัวร์ของตัวเองมากกว่าไม่เร่งรีบ
หมดเงินไปเยอะไหมค่าหนังสือ
หนังสือเหรอ ไม่เยอะค่ะได้ฟรีมาก็มี
ใช่ไหม
ตามเพจต่างๆเขาก็จะมีโพสต์
ถูกต้อง
ฟรี
ก็ตอนตอนตอนนั้นพี่แอนพี่แอนอ่านหนังสือก็เหมือนกัน
เอาของฟรี
ซื้อเล่มเดียวเว้ยซื้อเล่มเดียวซื้อซอนเดอร์สเล่มเดียว
อ่า อ่า
ที่เหลือก็จะแบบว่าคนนั้นแจกไอ้นี่คนนี้แจกไอ้นั่นคือแบบวันๆอ่านหนังสืออยู่บ้านเนี่ยแบบว่า
อ่า
full time full time job มากๆเลย ก็จะแบบว่าเบื่ออ่านหนังสือก็จะแบบว่าส่องละ Facebook มั่ง Pinterest มั่งนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วก็จะยินเขาโม้กันเนี่ยมีอันนี้มาแจกนะแบบว่าอยู่ใน
เออ
Google Drive นะก็จะแบบเอาละครับเสียบชื่อตัวเองข่อด้วยแล้วก็ไปดูดมาแล้วก็มาต้มน้ำกิน
ใช แต่ลงทุนคือข้าวหมึกเป็นคนชอบปริ้นมาอ่าน
อ๋อโอ้ยเหมือนกันพี่
<chuckles>
พี่ก็มีความรู้สึกว่า
อ่านในคอมไม่ได้
พี่พี่อ่านในคอมบ้างแต่ก็ยังมีแบบว่าหนังสือวางคู่กัน
อ่า
ตอนนั้นที่แบบมีมีในคอมก็จะเป็นแบบที่มันเป็น audio ก็จะฟังฟัง audio
อ่าใช่
ฟัง audio แล้วก็แล้วก็มีมีแบบที่ปริ้นออกมาอยู่ข้างกัน แล้วก็จะมีบางช่วงที่แบบอ่านในจอคอมพิวเตอร์ แต่อ๋อจอคอมพิวเตอร์พี่ไม่ใช่แบบ สิบนิ้วสิบห้านิ้ว จอคอมพิวเตอร์พี่รู้สึกจะยี่สิบเจ็ดนิ้วสองจอ จำได้ว่าแบบสองจอเพราะแบบขอให้มันใหญ่ แฟนเคยเดินมามองแล้วก็แบบว่า you you ใส่แว่นแล้ว you ยังเอาตัวหนังสือใหญ่ขนาดนั้นอีกเหรอพี่ก็บอกว่า อืม <laughs> จำได้ว่าแบบขอเลือกตัวหนังสือใหญ่สุดจะได้อ่านง่ายๆเพราะคอมพิวเตอร์แบบโน้ตบุ๊กมันเล็กอ่ะ
อืม
อ่านแล้วแบบ
เออ
มันเหนื่อยอ่ะปวดตา
ใช่
อืม
ของสำหรับตัวเองการลงทุนคือ <chuckles> คือความสำเร็จ
ใช่ไหม
<chuckles>
คนเรามันจะมาแบบแหมจะงกอะไรขนาดนั้นมันก็ต้องลงทุนกันบ้างเออ
อืม ใช่ ต้องลงทุนหน่อยนิดนะนิดนิดหน่อยหน่อย
แล้ว
เสียสละเวลา
ใช่ไหมแล้วแล้วนั่งอ่านหนังสือคนเดียว ความคิดที่แบบว่ามันล่องลอยแล้ว แล้วเวลาที่แบบ เคยไหมที่แบบอ่านแล้วแบบ
สติหลุด
จะไหวเหรอ อะไรเนี่ยไม่เข้าใจ
ก็มีนะก็เดินออกไปข้างนอก นอก ที่นั่งที่อ่านหนังสือก็เดินออกไปทำนู่นทำนี่แล้วก็กลับเข้ามาใหม่ดึงตัวเองมาใหม่
อืม ใช่ไหม
เพราะว่ารู้ว่าจะต้องทำไง
ใช่เพราะเพราะ
มีเวลาได้แค่เนี้ยอยู่ต้องทำให้เสร็จ
เพราะขืนขืนจะแบบว่าซึมเศร้ามองหนังสือไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
เออไม่มีใครช่วยอยู่ได้
ใช่
นอกจากตัวเอง
เออแล้วถ้าสอบไม่ได้ผลคืออะไรผลก็คืออยู่ที่เรา
อืม อยู่ที่เรา
เราก็ต้องแบบว่า มานั่งอยู่บ้านอีก
ใช่
ต้องมาเสียใจต้องอ่านหนังสือใหม่อีกรอบเสียเงินด้วยเพราะค่าสอบแพง
อืมแพ้
เออ
เสียใจไม่พอเสียเงิน
เออเสียเวลาหมดไปอีก
เสียเวลา
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตอนแรกของซีรีส์พยาบาลไทยในอเมริกา ตอนแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นของน้องเปรี้ยวซึ่งเป็นพยาบาล โอ อาร์ นะคะทำงาน โอ อาร์ มาหลายปีแล้วก็เพิ่งสอบผ่านแล้วก็ได้งานไปสดๆร้อนๆ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในกระบวนการของ Orientation นะคะ อีกหลายๆตอนจะเป็นในส่วนของน้องเปรี้ยวแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นของพี่คนอื่น เรามาลองดูกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจและมีตรงไหนที่ทำให้เราเก็บไปเป็นข้อคิดว่าเราจะทำแบบนั้นแล้วก็ตรงไหนที่อาจจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นข้อผิดพลาดที่เราสามารถเอาไว้เป็นบทเรียนแล้วก็ไม่ให้เกิดขึ้นซ้ำอีก ลองดูกันค่ะ ติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ถ้ายังไงก็ Subscribe กันไว้จะได้ติดตามวิดีโอกันต่อไปข้างหน้า ฝากไลค์ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆพยาบาลที่เมืองไทย หรือเพื่อนพยาบาลที่ตอนนี้อยู่ที่อเมริกาแล้วยังไม่ทันได้เริ่มในส่วนของการกรอกใบสมัคร ยังไม่สายค่ะ ก่อนที่ข้อสอบจะยากเกินไปนะคะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ